เข้าไปไหนได้หมดแหละคนมาอยู่ได้
เอาเอียงก็เขาจะว่าอย่าง
ควายน่ะซื้อควายนั่นไปใช้กับอยู่ใดในเมืองในโลกนี้อืมมาแต่เขามีมาแต่เขา มาแต่เขามีความซื่อสัตย์สุจริตทำมาหากินโดยที่บ่คดโกงไผ
ใช่คน
บ่ได้บ่เป็นคนมีบ่ได้ไม่ใช่คนมีคดีนะจ๊ะคนมี
ใช่ใช่
คนมีคดีคือคนไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
อ่า ใช่อันนั้นไหมใช่คนเดียวกันที่ที่บอกว่าที่บอกว่า ไม่มีทำไม่มีไม่มีหรอกวีซ่าไปทำไปทำงานร้องเพลงนะใช่ใช่เพจเดียวกันไหมที่บอกว่า
บ่มีสิไปได้ตีหนู
เขาบอกว่าไม่มีหรอกทำวีซ่าไปไปร้องไปร้องเพลงต่างประเทศอะไรนะ
อืมเขาตราเขาตราหนาเหรอ
ที่เขาที่เขาเดี๋ยวที่เขาว่าที่เขาว่าให้
อืม
ตอนที่ข่าวที่ว่าเราไปงานอันเนี้ย
บ่
ช่วงแรกๆที่เราบอกว่าเออเราเราไปคิวงานนี้แรกๆเราก็บอกในเพจหนึ่งที่บอกว่ามันไม่มีหรอกเอ่ออะไรนะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่า
บ่
ไม่มีหรอกทำวีซ่าไปทำวีซ่าไปทำงานร้องเพลงอะอะไร
โอ้ยบ่มีมันสิไปแต่บอกว่าสูพวกสูนั่นแหละแห่งจอบที่ ปองร้ายฉันฉันนี่แห่งบ่ให้พลาดเลยฉันรู้ว่าจะมีคนปองร้ายฉันว่าเอ้าไปร้องเพลงถูกต้องตามกฎหมายไหมนี่คือเหตุ
แม่เอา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 น้ำแข็งใส่แก้วมาด้วยนะคะบอสบอกเขาบอกว่า
ทำให้ไม่ไม่สามารถพูดได้เลยแหละ
ขอได้ฟรีไม่คิดตังค์ป่องละแก้ว
ปองละแก้ว แต่จะมาได้ไหมแค่นั้นแหละ
ป่องละแก้วอะค่ะแม่
สามแก้วและสามพวง
ค่ะค่ะค่ะ ฉันมักก็ใส่สุด
ก็ไอหัวล้านนั่นแหละมันเล่านิทานมากับแมว <laughs> เป็นตาตีปากครับ สร้างเขาต่อพี่น้อง
ไว้เขาไปสา
เธอเคยเบิ่งอยู่บ่ บอกหัวล้านเป็นผู้ใด
ผู้ใด
ใครคือบอกหัวล้านวะ
ไปบอกว่าล่ะ
อันนั้นเหรอบอกว่าเป็น
หรอ ไม่ไม่ได้ฟังเธอเคยฟังหรอ
ไม่ก็เห็นเขาแชร์มา
อ๋อหรอ
ไม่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 ได้ดูแต่ว่าเห็นแชร์
ผู้ใดอีกไม่รู้
อืม
ที่
เพจผู้ใหญ่บ้านฟิตแรกไปกดติดตามสาวอีกแล้ว มันไปบอกเบนหรือบอกนัตตี้วะเนี่ยชอบเอาเพจฉันไปลงไปกดติดตามผู้หญิงตลอดเลย
ไปทำเป็นแอดมิน
คือ บักเบนกับนาตี้มันเป็นแอดมินบอ
สองคน
แมนพี่นุ่มพร้อม
อืม
แล้วก็เอาเพจฉันไปกดติดตามมันพวกกันพิตตี้สาวสวยสาวอันมานาบาเนียนสาวแดนเซอร์หางเครื่องหมอลำแหม่
เออ
แล้วเป็นเป็นเป็นเพจฉันแหม่นี่ว่า
เออ
คือลงคิวฉันแล้วลืมกดออกลืมเปลี่ยนอันโปรไฟล์อันบอแล้วก็ไปกดติดตามปึ้งให้เขาง่ายกดแล้วก็เป็นชื่อฉันบัดนี้ ใครจะว่าไงก็ช่างใครจะบอกว่าเราเข้ายุโรปไม่ได้ก็ช่างแต่ว่าเราเข้าได้ นะครับแล้วเราก็ ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ใช่ก็ถึงแล้วก็เช็ค
<laughs> ป้าเหมือนกองว่าอยู่เลี้ยงเบื่อปะ ดีใจได้สองร้อยพูนะ
โอ้ย ฟองละสองร้อยเนาะ
กินเบียร์ปองละสองร้อยเจนี่จิมีวาสนาได้กินน้ำมูบ่
พอไปหนังผมมันหมานในมือนี่ <laughs> ผมเอาเงินหมานนี่มาเลี้ยงบอด
คืออะไรอย่างเงินมา
ก็มาดันกันไงเรื่องที่ไปไปไปไต้หวันเมื่อกี่
เอา
ก็เป็นเอาเป็นเงินเจ้าป่ะเงินฟรีป่ะ
ชั่วโมงไง เงินหนูนี่แล้วหนูเสียแค่นั้นนะ
บุมีหลักฐานเท่ากับอะไรเด้เขาบอกมีแต่คลิปมีอย่างมีภาพ
เอากันแล้ว
อืมเนาะ
เป็นคนยืนยันคำพูดไง
อ๋อ
ฉันบอกว่าจักฉันถามเธอมาจักบาทเธอบอกว่าพันหนึ่งฉันพันได้ตอบอยู่บอดเบิงบอดเบิงจีพีเอสแล้ว
สื่อสารในคำพูดเจ้าของ โนค่ะเออเอาเลยมาสั่น
บอดเบิง จี พี เอส แล้ว
ผมมีหลักฐานเพราะว่ากล้องมันได้ยินเสียงหมด
บักเถือกซากเบ้าบ่มักมันบอกมันแล้ว
เธอไปเอากล้องมาว่าฉันเป็นคนพูด
โอ้ย
เธอไปเอาหลักฐานมาเธอเธอก็ไปฟ้องฉันสิ
หนาเฟซอหย่างหยาบคายบักเทา ใช่ปล่อยมันเถอะ
เป็นศิลปินว่า
ใครที่มาหามาหอนเราปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่า
เธอก็ไปฟ้องฉันสิเธอไปฟ้องเอากับฉันเลย
เราอย่าไปให้ซีนเขาเพราะเขาเขาไม่ได้มีประโยชน์คุณค่าต่อ
เงินวันเดียวนะเธอไปฟ้อง ไปขึ้นศาลฟ้องฉันเลย
ต่อเราเลยนะครับ
เจ้าเจ้าผู้งามผู้หยังผู้จบผู้หยังเรื่อง
เขาว่าหน้าตากล้องเหมือนคนตื่นเต้นมาก
ก็ตื่นเต้นมากๆครับไม่ได้ อะไรเลยครับไม่ได้แบ็คลิสต์
โอ้ย
ไม่ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์
ไม่ได้ติดแบล็คลิสต์
แมนแมนครับ
อืม
เขาได้ปกติ
แมน
อืม
โตเกียวเขาเรียกว่าอันทุกคนที่เห็นงานโตเกียวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีใครติดบัญชีดำเพราะว่าเป็นบัญชีบริสุทธิ์ผุดผ่องหมด
อืม
ไม่เคยเป็นมิจฉาชีพมา
ยกตัวอย่างอังกฤษถ้าใครมาท่องเที่ยวไม่สามารถทำงานได้เลยในโซนยุโรปอเมริกาก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน แต่ก็มีคนแอบไปเยอะอยู่จ้าอุ้ย
อือ
มันจะเสียเครดิตคนไทยเราถ้าเราถ้าเราหันมาทำให้มันถูกต้องเราหันมาทำให้มันดีทำให้มันเป็นตามระบบเสียเงินตามระบบเสียนิดเสียหน่อยมันก็อาจจะปลอดภัยแล้วก็อนาคต เวลาคนไทยไปต่างประเทศแบบถูกต้องอ่ะ ถูกต้องตามตามกฎเกณฑ์ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวถ้าเราไปร้องเพลงเราก็แจ้งว่าเราไปร้องเพลงเขาก็จะทำใบอนุญาตในการร้องเพลงแล้วก็เสียเงินระบบตามภาษีของบ้านเมืองเขาที่เราเข้าไปเสียไปทำงานแบบนั้นไปร้องเพลงงานใช่ไหมล่ะ
อ๋อหนูลืม เจอกันที่หกพี่
ดีกว่าเรา ดีกว่าเราไปทำแบบอุ้ยตำรวจตำรวจลงนักร้องต้องวิ่งหนีโอ้ย หมดสมัยแล้ว อย่างนั้นนะคือเราเราไม่ใช่คนรุ่นใหม่ถ้าเราคนรุ่นใหม่เราต้อง ต้องเปย์กว่านั้น เริ่มระบบสู มันแมนบ่ล่ะ คือมีคนมาช่องนี้ ไปยายมือดูกล่องยายเบิ่งดู
รอเข้าเครื่องค่ะพี่
ถามเขาว่ามันไปอันนี้บ่ไปอิสตันบูลบ่วังสิอิสตันบูล
สิบเจ็ดชั่วโมงเลย
เสียไปที่ไหนก็
อิสตันบูล
อิสตันบูล
เสเสกาแฟอันนี้ยังไปเบิ้งกันเขาเปิด
มึงก็ถืออันถือ ถือบัตรตัวไปนำ
ซี่แปดซี่แปดกันเขาเปิดนั่นแสดงว่ามีแล้ว
เขาเปิดหรือยังวังสิ
โอ้ยใกล้มากๆ
โอ้กับบางอย่าง
ตอนนี้ของหมดค่ะ เดี๋ยวรอหนูกลับมาจากต่างประเทศ
เพิ่น